Gotta see things, see new faces and brand new things. Gotta go places.
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับกบในช่อง kopnantiya อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะกบทำเอาใจหลายๆคนเลยนะคะคือมีคนขอเข้ามาเยอะมากนะคะไม่เฉพาะสาวๆนะแต่หนุ่มๆก็ขอกันเข้ามาเหมือนกันนะคะว่าขอวิธีที่จะฉีดน้ำหอมแล้วให้กลิ่นหอมติดทนนานทั้งวันหน่อยนะคะวันนี้กบก็เลยรวบรวมวิธีเคล็ดลับต่างๆนะคะที่กบใช้จริงนะคะแล้วมันได้ผลดีจริงๆมาฝากทุกคนนะคะจะต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลย วิธีการแรกนะคะก็คือฉีดน้ำหอมทันทีหลังจากที่เราเพิ่งอาบน้ำเสร็จที่ตัวยังหมาดๆอยู่นะคะเพิ่งเช็ดตัวให้แห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฉีดได้เลยค่ะเพราะว่าทุกคนรู้ไหมว่าน้ำหอมเนี่ยนะจะอยู่ติดทนนานนะคะกับผิวที่มีความชุ่มชื้นนะคะดังนั้นการฉีดน้ำหอมทันทีหลังจากที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนี่เป็นวิธีที่แบบได้ผลดีมากๆเลยนะคะตำแหน่งที่เราควรฉีดนะคะหนึ่งก็คือบริเวณต้นคอนะคะสองก็คือกลางลำตัวบริเวณแถวแถวกระบังลมประมาณนี้นะคะแล้วก็สามก็คือข้อพับนะคะด้านในของข้อศอกแบบนี้นะคะทั้งสองข้างนะคะจุดพวกนี้นะคะก็จะเป็นตำแหน่งในร่างกายที่สามารถช่วยกระจายกลิ่นได้ดีมากนะคะคือผิวที่ชุ่มชื้นเนี่ยนะคะมันจะช่วยล็อกความหอมล็อกกลิ่นน้ำหอมให้อยู่ติดทนติดนานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคนก็ลองไปทำดูนะคะ วิธีที่สองนะคะหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะคะว่าวาสลีนเนี่ยจะช่วยให้น้ำหอมสามารถติดทนนานได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะวิธีการนะคะก็คือแต้มวาสลีนนะคะไปบริเวณจุดชีพจรต่างๆที่เราจะใช้ในการฉีดน้ำหอมนะคะเช่นบริเวณนี้นะคะหรือข้อพับแขนอ่ะต้นคอซอกคออะไรอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็จะบอกว่าจุดที่ต้องทาก็คือบริเวณขาด้านหลังนะคะตรงข้อพับตรงหัวเข่าเนี่ยซึ่งกบก็ไม่ค่อยเก็ตนะว่าทำไมเราจะต้องฉีดน้ำหอมตรงขาด้วยนะคะกบก็เลยไม่ได้ทำนะอ่ะก็จะทำประมาณนี้นะคะพอแต้มเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้น้ำหอมเนี่ยนะคะฉีดไปบริเวณจุดที่เราแต้มวาสลีนไปแล้วนะคะอ่าประมาณนี้อาฉีดที่เดียวพอนะวิธีนี้นะคะจะช่วยให้กลิ่นน้ำหอมเนี่ยติดอยู่ตามร่างกายของเรานานมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะจากข้อที่หนึ่งอ่ะกบบอกเอาไว้แล้วใช่ป่าวว่าผิวชุ่มชื้นเนี่ยจะทำให้น้ำหอมอยู่ติดผิวมากกว่าเดิมนะคะอ่าอันนี้ก็ลองไปทำกันดูนะคะง่ายมากๆเลย วิธีที่สามนะคะก็คือการใช้โลชั่นหรือมอยเจอไรเซอร์เนี่ยค่ะทาไปตามจุดชีพจรต่างๆที่เราจะใช้ฉีดน้ำหอมเนี่ยแหละอ่ะก็ตามเดิมเลยนะคะข้อมือข้อพับต่างๆนะคะหรือว่าบางคนก็จะทาที่เออบริเวณต้นคอแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นจุดชีพจรเนาะวิธีนี้ก็จะคล้ายๆวิธีวาสลีนนะคะก็คือมอยเจอไรเซอร์หรือว่าโลชั่นเนี่ยนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นเนาะมันก็จะช่วยล็อกกลิ่นหอมให้ติดทนติดผิวได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ข้อควรระวังก็คือควรใช้โลชั่นที่ไม่มีกลิ่นนะคะหรือว่าต้องเป็นกลิ่นที่อ่อนมากๆหรือถ้าใครมีโลชั่นที่เป็นกลิ่นเดียวกับน้ำหอมนี่ก็คือจะดีเลยนะคะคือหลายๆแบรนด์เนี่ยเวลาเขาขายน้ำหอมเนี่ยเขาจะมาเป็นเซตคู่กับบอดี้โลชั่นนะคะอ่ะแบบนั้นก็จะดีเลยนะคะก็ใช้บอดี้โลชั่นตัวนั้นทาไปเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยพยายามใช้โลชั่นที่ไม่มีกลิ่นแบบพวกสำหรับคนผิวแพ้ง่ายส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะอันนี้ก็จะทำให้เออกลิ่นน้ำหอมเนี่ยติดทนติดผิวนานมากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ วิธีต่อไปนะคะ อันนี้ออกเป็นแนวแบบข้อห้ามเลยละกันนะคะ ในการฉีดน้ำหอมนะคะ หลายๆคนเนี่ยติดการฉีดน้ำหอมเสร็จอ่ะสมมุติฉีดไปนะคะ คือฉีดเสร็จแล้วหลายๆคนก็จะมาถูๆแบบนี้นะคะ แบบถูบริเวณข้อมือหรือแบบถูตรงข้อพับที่ฉีดแล้วนะคะ จะบอกว่าอย่าถู เพราะว่าเวลาถูเนี่ยนะคะ มันจะทำให้กลิ่นน้ำหอมเนี่ยมันจางไวกว่าเดิมนะคะ เปลืองยิ่งกว่าเดิม แล้วก็ไม่ติดผิวด้วยนะคะ วิธีการต่อไปนะคะ เหมาะกับสาวๆที่อยากให้กลิ่นน้ำหอมเนี่ยติดทนติดนานที่ผิวนะคะ แต่ไม่อยากให้มันฉุนจนเกินไป ไม่อยากทำร้ายคนรอบข้างนะคะ วิธีนี้ดีมากนะคะ ก็คือให้ฉีดน้ำหอมกลางอากาศนะคะ แล้วก็รีบเดินผ่านเลยนะคะ วิธีนี้จะใช้ได้ผลดีนะคะ กับน้ำหอมประเภท Eau de Perfume นะคะ มันจะทำให้น้ำหอมเนี่ยกลิ่นติดตัวเราได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่กบมันจะจริงหรอ ถ้าเราฉีดกลางอากาศแล้วเราเดินผ่านมันจะติดผิวมากกว่าเดิม ทนนานกว่าเดิมได้ยังไงจะบอกว่าวิธีนี้นะคะ น้ำหอมเนี่ยมันจะติดไปตามจุดชีพจรต่างๆของเรานะคะ ยิ่งถ้าเราเนี่ยทาโลชั่นหรือวาสลีนก่อนหน้านั้นนะคะ มันก็จะยิ่งติดทนนานดีมากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะได้เป็นน้ำหอมกลิ่นทนแบบละมุนนะอ่อนๆไม่ฉุนนะคะ อ่ะอันนี้ลองไปทำกันดูนะคะ ดีงามมากๆเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับในการฉีดน้ำหอมให้ติดทนนานไปทั้งวันนะคะ ใครที่ทำแล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะคะ หรือใครอยากให้กบทำคลิปอะไรก็มาบอกกันไว้ได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Baby, one for me. Baby, you were meant for me. I'm madly in love with you.